ครับสวัสดีครับพบกับครูปออีกแล้วนะครับวันนี้จะมาสอนเพลงของพี่ปูพงษ์สิทธิ์นะครับ น่าจะเป็นผลงานล่าสุดของพี่ปูเลยนะครับชื่อเพลงว่าขอโทษนะครับเพลงนี้เนี่ยก็พี่ปูร้องไว้เสียงสูงมากนะครับแล้วก็อยู่ในคีย์ G นะครับซึ่งแต่ว่าจริงๆเนี่ยในคีย์ G อันนี้เนี่ยเขามีการ drop สายนะครับซึ่งพอเราเล่นไปกับ YouTube นะครับเราเล่น G ปกติเนี่ยก็จะเล่นไม่ได้นะครับก็เพราะว่ามันเป็นคีย์ G flat นะครับก็คือต้องเล่นตัวนี้นะครับ หรือว่าเป็นคอร์ด F sharp ตัวนี้ซึ่งก็จะต้องจับทาบแล้วก็ไม่งั้นเราก็ต้องจูนสายใหม่นะครับแต่ถึงแม้ว่าจะเป็น คอร์ดคีย์ G flat นะครับก็ยังสูงอยู่ดีผมเลยมาเปลี่ยนคีย์นะครับเปลี่ยนคีย์ให้อยู่ในคีย์ C นะครับซึ่งก็จะทำให้เล่นง่ายขึ้นนะครับแล้วก็สิ่งที่ง่ายขึ้นนะครับก็คือว่าทำให้เราจับได้ง่ายขึ้นแน่นอนแล้วก็เสียงร้องนะครับคือบางทีเนี่ยเราเล่นเอาให้ง่ายอย่างเดียวเนี่ยแต่เสียงร้องไม่ได้เนี่ยก็ไม่ดีนะครับแล้วก็อย่างเพลงนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะครับว่าถ้าเป็น original key เนี่ยจะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ แม้ว่าในคอร์ดเนี่ยจะเขียนว่า G ก็จริงนะครับแต่ว่าอันนี้คือตั้งสาย standard นะครับ มันก็จะสูงมากนะครับตรงนี้นะครับท่อนฮุกของมันนะครับขอโทษที่วันนี้เนี่ยคือให้รู้ว่าเสียงมันสูงมากนี่ล่ะ นะผมไม่ได้เป็นคนเสียงสูงเท่าไหร่นะครับผมก็เลยถ้าเล่นเพลงนี้เนี่ยผมเลยต้องมีการปรับคีย์นะครับซึ่งก็เสียงพูดประมาณนี้นะครับผมก็เลยมาเล่นเป็นปรับเป็น C ดีกว่านะครับแล้วผมมาหนีบที่คาโป้ที่2นะครับอันนี้มันก็จะกลายเป็นว่าอยู่ในคีย์ D นะครับก็ลดลงมาเยอะเนาะจาก G นะครับก็ถอยลงมา G แล้วก็ F แล้วก็ E นะครับแล้วก็ D อันนี้ก็คือถอยลงมาต่ำ ก็จะร้องสบายขึ้นนะครับ งานนะครับท่อนฮุกนะครับ ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งมีเวลา อันนี้ก็จะรู้สึกว่าเสียงเราเริ่มคล้ายพี่ปูแล้วไม่ได้ร้องเสียงสูงขึ้นนะครับแต่เป็นการเปลี่ยนคีย์นะครับก็ลองเล่นดูนะครับเดี๋ยวทั้งหมดนี้เนี่ยที่ผมจะสอนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นคีย์ที่ปรับลงมาแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เสียงร้องทรงพลังอยู่แล้วหรือว่าถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะเล่นในคีย์ G อันนั้นได้เลยนะครับหรือว่าถ้าเสียงร้องเราสูงมากเหมือนพี่ปูหรือเหมือนพี่โป่งหินเหล็กไฟอย่างนี้นะครับก็สามารถเล่นอยู่ในคีย์ G อันนั้นได้อันนี้ของผมเนี่ยไม่ถึงนะครับผมก็เลยต้องเปลี่ยนคีย์แล้วก็รู้สึกว่าร้องให้เหมาะสมถ้าเรารู้สึกว่ายังสูงไปเราก็เอา capo ออกก็ได้นะครับหรือถ้าเรารู้สึกว่าต่ำไปแล้วก็เพิ่ม capo มาทีละช่องก็ได้อันนี้สำหรับกีตาร์ตัวเดียวนะครับเล่นเบื้องต้นเนาะทีนี้มาลองดูในเพลงกันนะครับว่ามันมีชุดคอร์ดอะไรบ้าง อันนี้ซึ่งเริ่มต้นเลยนะครับนี่เปลี่ยนเป็นคีย์ C ละเราก็ใช้ทุกคอร์ดเลยนะครับที่อยู่ในคีย์ C ตั้งแต่ C D minor E minor นะครับ F G แล้วก็ A minor มีทั้งหมด6คอร์ดนะครับถ้าจับ6คอร์ดนี้คอร์ดใดคอร์ดหนึ่งไม่คล่องก็ไปลองฝึกจับใหม่นะครับ เริ่มต้นด้วย intro นะครับก็จะเป็นคอร์ด F นะครับ1ห้องซึ่งอันนี้เป็นเพลงช้านะครับก็สามารถใช้ pattern เพลงช้าได้เลยนะครับก็คือลงลงขึ้นลงขึ้นลงลงแล้วก็มีบางส่วนนะครับที่มันเป็นครึ่งห้องก็เอาแค่ลง ลงอย่างเดียวนะครับ แล้วก็พอเต็มห้องก็ ขึ้นลงขึ้นลงลงแบบนี้นะครับทีนี้มาดู intro ก่อนนะครับ ในเพลงนี้เนี่ยก็จะมีอยู่4ส่วนด้วยกันนะครับถ้ารวมโซโล่ไปด้วยเนี่ย5ส่วนนะครับแต่ว่าถ้าเราไม่เล่นโซโล่เนี่ยก็จะมี4ส่วนหลักๆก็คือท่อน intro นะครับท่อน verse verse 1 verse 2ก็คอร์ดชุดเดียวกันนะครับท่อน pre chorus แล้วก็ท่อนคอรัสนะครับintro เนี่ยก็เริ่มด้วยคอร์ด F นะครับ แล้วก็ E minor D minor นะครับ แล้วก็ไปที่ A minor อันนี้จะอยู่ในคีย์ D นะครับแต่ว่าเล่น C แล้วก็เริ่มต้นด้วย คอร์ด C นะครับ คอร์ดตัวคีย์ของมันที่ verse 1นะครับอันนี้ก็ ผ่านไปอีกวันกับชีวิตคนอย่างฉันไป E minor นะครับไป F หน้าที่การงานที่ดูแข็งขัน อันนี้ครึ่งห้องนะครับช่วยใครและใครมีความสุข ช่วยใครคลายความทุกข์ใจ แต่ฉันเอง คงขยันเกินไป อันนี้ก็จะเป็นคอร์ดในส่วนของท่อน verse นะครับแล้วก็ต่อด้วย pre-chorus นะครับ pre-chorus ก็จะเป็นท่อนที่ร้องว่า ฉันลืมว่ามีใครคนหนึ่ง ที่เขาต้องการเวลา ลืมใครคนหนึ่ง ที่เขาแค่รอให้ฉันกลับมาก็เป็น A minor กับ C นะครับสลับกันแล้วก็ต่อไปก็ไปกินข้าวเย็นกับเขา โอ้กอดเขา บางเวลา ตรงนี้จะมี C7 นะครับ C7 เนี่ยเราก็เพิ่มนิ้วก้อยไปตรงนี้นะครับหรือจะจับ C เหมือนเดิมก็ได้ไม่จับ C7 ก็ได้นะครับถ้ากรณีไม่ได้แต่ถ้าได้เนี่ยมันก็จะได้อารมณ์ในคอร์ดส่งนะครับ นะครับมันจะมีตัวนี้ ถ้าดีดด้วยตัวมันเองเนี่ยมันจะฟังแปลกๆนะครับแต่ถ้ามันอยู่ในเพลงเนี่ยมันจะเป็นคอร์ด C ของห้องใช่ไหมครับห้องแรกก็เป็น C แล้วก็ C7 นะครับ มันจะเหมือนเป็นตัวส่งนะครับแต่ถ้าไม่ได้ C ปกติก็ได้นะครับ แล้วก็เข้าท่อนฮุกนะครับหรือท่อนคอรัส ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งมีเวลา แต่มันไม่มีค่าใดเมื่อไม่มีเธอ ก็จะมีครึ่งห้องนะครับแล้วก็เต็มห้องนะครับส่วนที่2ก็เหมือนเดิมนะครับเป็นคอร์ดชุดเดิม F G C แล้วก็ D minor G C นะครับขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งค้นเจอ ว่าเธอคือคนที่ฉัน ควรดูแลที่สุด นะครับแล้วก็ไปที่ verse 2 verse 2เนี่ยก็จะคอร์ดเหมือน verse ที่1เลยนะครับที่ขึ้นมาให้แต่ว่าเปลี่ยนเนื้อร้องนะครับแล้วก็ ไปที่ท่อนโซโล่นะครับโซโล่ก็จะขึ้นคอร์ดไว้ให้ตามนี้นะครับโซโล่ก็จะเล่นเป็น F G เขาก็จะมีกีตาร์โซโล่กับ mouth organ นะครับD minor G แล้วก็ C แล้วก็เล่น2รอบนะครับแต่ถ้าเราเล่นกีตาร์ตัวเดียวเนี่ยเราอาจจะข้ามท่อนโซโล่นี้ไปก็ได้นะครับแล้วก็มันกลับไปที่ pre-chorus นะครับ ลืมใครคนหนึ่งนะครับท่อนนี้ลืมใครคนหนึ่งที่เขาต้องการเวลาตรงนี้ A minor นะนะนะ ก็เหมือนเดิมนะครับกลับไปดูแล้วก็มาที่ท่อนคอรัส พอคอรัสแล้วก็จบที่ตรงท้ายนะครับท้ายตรงนี้ก็จะซ้ำไปเหมือนกับว่า หัวใจเธอเป็นเพราะฉันที่ทำให้มันหยุดนะครับช่วงท้ายหลังจากตรงคอรัสตรงนั้น นะครับก็จะมีคอร์ดเซตนี้นะครับเดี๋ยวช่วงท้ายก็อาจจะลองแคปจอทั้งหมดเอาไว้ก็ได้นะครับเพราะว่าในหนังสือเพลงปกตินะครับเวลาที่เรา search ใน Google เนี่ยเราก็จะไม่เจอนะครับในส่วนของการแบ่งห้องไว้ให้นะครับก็จะทำให้เราสับสนได้ว่าเอ๊ะแต่ละเพลงเนี่ยมันแบ่งห้องยังไงนะครับก็ใช้ pattern นี้ได้นะครับอย่าเพิ่งไปรีบร้อนนะครับยังไม่ต้องร้องก็ได้นะครับลองดีดตามไปดูนะครับ ก็ลองไปฝึกดูนะครับแล้วถ้าเกิดว่าอยากเล่นตาม YouTube อย่างที่บอกนะครับก็ต้องมีการแบ่งห้องใหม่นิดนึงนะครับแต่ว่าก็สามารถใช้ ไม่ต้องใช้ตัวคาโป้ก็ได้นะครับถ้าเล่นตาม YouTube เนี่ยแต่ว่าต้องไปจูนสายนะครับลงครึ่งเสียงนะครับแต่ละสายก็หมายถึงว่าสาย E เนี่ยก็ต้องเป็น E flat นะครับอันนี้สาย B ก็ต้องเป็น B flat อันนี้สาย G ก็ต้องเป็น G flat ต่ำลงมาครึ่งเสียงนะครับ D ก็ D flat อันนี้ A ก็ A flat นะครับ E E flat นะครับก็ไปลองดูนะครับไปลองฝึกกันดูว่าเพลงนี้เป็นยังไงกันบ้างแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเสียงร้องเรานะครับแมทช์กับมันมากแค่ไหนอันเนี้ยถ้าผมต้องไปออกงานหรือร้องจริงๆเนี่ยก็จะใช้เจ้าคีย์ที่เพิ่งสอนไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็สำหรับคนที่หัดใหม่นะครับก็ลองดูนะครับลองดูว่าเราเปลี่ยนคอร์ดถ้าเราชอบเพลงนี้มากๆผมก็รู้สึกว่าถ้าเราใช้ pattern อันนี้ก็มันไม่ได้ยากมากนะครับก็ฝึกคอร์ด4ชุดที่ผมบอกไว้ก่อนนะครับในส่วนของโซโล่พอเราเล่นกีตาร์ตัวเดียวเนี่ยปกติก็จะไม่ค่อยได้เล่นในส่วนของโซโล่อยู่แล้วนะครับหรือว่าจะฮัมไปก็ได้อันนั้นก็แล้วแต่ลองดูนะครับก็ถ้าติดขัดตรงไหนยังไงลองคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าเป็นยังไงบ้างไปลองฝึกเพลงนี้แล้วติดตรงไหนยังไงนะครับก็ฝากเอาไว้นะครับติดตามช่องด้วยแล้วก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe ไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่เพลงหน้านะครับ